กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัด ก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลย มีทั้งหน้าร้านที่โคราชเดี๋ยวจะซื้อออนไลน์ผ่านช้อปปี้ก็ได้ ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อน ซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไป ซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ สามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลย หรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลอง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับ และถ้าอยากฟังภาษานอกเคิร์นแบบเต็มๆ โคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย ตอนแรกจักรพรรดิสร้าง Primarch แล้ว Primarch ก็ถูก warp หายใช้การไม่ได้ใช่ไหมครับ จักรพรรดิเขาก็เลยสร้าง Space Marine ขึ้นมาแทน พอ Space Marine ทำงานไปได้สักพัก จักรพรรดิก็ค้นพบ Primarch Primarch ก็กลับมาประจำ Legion ที่ใช้ gene seed ของตัวเอง ก่อนจะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนชื่อ Legion ให้เป็นไปในตามที่ตนเองต้องการ แต่ Space Marine ทุกตนก็ใช่ว่าจะยอมรับสิ่งใหม่ๆที่ Primarch มอบให้นะครับ Iron Hands Space Marine Legion ของแขนกลคนหัวขาด Primarch เฟอรัสมนัสมันจะมีกลุ่ม Space Marine นอกคอกที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ๆของ Primarch ได้อยู่ครับ Space Marine กลุ่มนี้ถูกเรียกว่าโมลากูล พวกนี้ถูกสร้างโดยใช้ gene seed ของ Primarch เฟอรัสมนัสก็จริงครับ แต่ไม่ถูกนับว่าเป็นหนึ่งใน Iron Hand Space Marine Legion และผู้นำ Space Marine นอกคอกกลุ่มโมลากูลก็คือกัปตัน Sautekh Mor ต่อมาเมื่อ War Master ฮอรัสลูโปคอแห่ง Sons of Horus Space Marine Legion ได้เปิดหน้าเป็นกบฏโจมตีจักรวรรดิมนุษย์เต็มรูปแบบ กลุ่ม Space Marine นอกคอกโมลากูลนำโดยหัวหน้า Sautekh Mor ก็นั่งยานที่ชื่อว่า Red Talon ไปลงที่ดาวอิสวานที่ ห้า และเข้าต่อสู้กับฝั่งล้มเจ้าในนามจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ร่วมกับฝั่งภักดีจาก Legion อื่นๆ และในที่สุดหัวหน้า Sautekh Mor ก็ได้รับข่าวร้าย ซึ่งนั่นก็คือ Primarch เฟอรัสมนัสถูกขุนศึกพันเจ Primarch ฟูกริมแห่ง Emperor Children Traitor Space Marine ฟันคอจนหัวขาดตายหัก และสมรภูมิดาวอิสวานที่ ห้า ก็กำลังจะกลายเป็นทุ่งสังหาร หัวหน้า Sautekh Mor และพรรคพวกก็ขึ้นยาน Red Talon ขับฝ่ากองยานของพวกฝั่งทรยศและรอดตายในที่สุด ต่อมาเมื่อสงครามกบฏฮอรัสจบลง ประมาณปีที่ ยี่สิบเอ็ด ในสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด Primarch รูบูเต้กลิมานแห่ง Ultramarine Space Marine Legion ก็ได้เอาระบบ chapter มาบังคับใช้ และกลุ่ม Space Marine นอกคอกโมเลกุลก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น chapter โดยมีผู้นำก็คือหัวหน้า Sautekh Mor ในตำแหน่ง Chapter Master และถูกนับว่าเป็นหนึ่งใน chapter ที่สืบทอดมาจาก Iron Hand Space Marine Legion ในที่สุด Red Talon Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่สวมชุด Power Armor สีแดง ส่วนตราอากิล่านกสองหัว หรือ Imperialist กะโหลกปีกที่อยู่ตรงหน้าอกจะเป็นสีเงิน และตราประจำ chapter จะเป็นรูปมือปีศาจสีแดงคว่ำกลางวงกลมสีดำ Red Talon Space Marine Chapter นี่รับวัฒนธรรมหลายอย่างมาจาก Iron Hand Space Marine Legion เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นชื่อยศต่างๆ รวมถึงวัฒนธรรมการปกครองของ Iron Hand Space Marine Legion ภายใต้ Iron Council Iron Council ก็คือสภาสูงของ Iron Hand นั่นแหละครับ นึกถึง Mournival ของ Son of Horus มีหน้าที่เหมือนกันคือเป็นสภาปกครอง ซึ่ง Iron Council ของ Red Talon จะประกอบไปด้วย Space Marine Iron Father สี่สิบเอ็ด คนเหมือนของ Iron Hand เลยครับ ซึ่ง Iron Father ก็คือตำแหน่ง Space Marine ผู้ทรงคุณวุฒิที่ใครๆก็เป็นได้ถ้าได้รับการยอมรับที่มากพอ ไม่ว่าจะเป็นนายทหาร Father ต๊อกต่อย จ่า Sergeant Tech Marine Librarian ทหารหมอหัวหน้า Chapter Master ถ้าเป็นคนดีมีความสามารถก็สามารถเป็นหนึ่งในสมาชิกสภา Iron Council ได้หมด ย้อนกลับไปก่อน Red Talon จะก่อตั้งเป็น Space Marine Chapter หลังจากจบสงครามอิสวานที่ ห้า Iron Hand Space Marine Legion ที่ไร้ Primarch ก็ได้รวบรวมสมาชิกเท่าที่เหลืออยู่ เป็นกลุ่มเฉพาะกิจภายใต้ชื่อ Sharded Legion และออกดักหลอยฆ่าพวกทรยศแถวแถวระบบดาวเมดูซ่า เพื่อแก้แค้นให้ Primarch ของตนเองที่ตายไป แต่ผู้นำ Space Marine นอกคอก หัวหน้า Sautekh Mor ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ครับ เขาเลือกที่จะแยกตัวออกไป รวบรวมกองกำลังของตนเองขึ้นมาภายใต้ชื่อใหม่ Red Talon ตามชื่อยานของตัวเอง และออกตระเวนทวงคืนดาวอาณานิคมที่ตกเป็นของฝั่งทรยศ มันมีระบบดาวหนึ่งครับ ชื่อระบบว่าเกตซาแมนไอ้มนุษย์ในระบบเกตซาแมนนี่ยอมจำนนต่อฝั่งล้มเจ้า และส่งทรัพยากรในดาวตัวเองให้พวกทรยศ และปีที่ หก ในสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด กองยานกลุ่ม Space Marine อิสระ Red Talon นำโดยหัวหน้า Sautekh Mor ก็มาถึง และทำการถล่มดาวกบฏที่เข้ากับ War Master Horus Lupercal จนราบคาบภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ต่อด้วยการตามไปกระทืบ Son of Horus Chaos Space Marine ที่ดาวประเภท Mining World ดาวเหมืองดวงหนึ่งที่ชื่อว่าเซเรียไมเจอร์ ต่อมาอีกก็ไปกระทืบ Death Guard Traitor Space Marine ที่ดาวนัทไม่รู้อยู่ segment ไหนบ้างนะครับ และพอสงคราม Horus Heresy จบลง กองกำลัง Space Marine อิสระ Red Talon กลายเป็น chapter ต่อมาประมาณปีที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ในสหัสวรรษที่ สามสิบสอง Red Talon Space Marine Chapter ก็ได้เข้าร่วมสงคราม War of the Beast และได้บุกไปกระทืบออร์คในสมรภูมิดาวแลนเคส ต่อมาประมาณปีที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ในสหัสวรรษที่ สามสิบสาม ตรงนี้ข้อมูลมันไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์มันถูกปกปิด ในปีนั้นมันมี Space Marine Chapter ที่ประจำการอยู่ใน segment Pacificus ถูกตัดสินให้เป็นผู้ทรยศถึง สิบเอ็ด chapter ไม่รู้ chapter ชื่ออะไรบ้างนะครับ และ Red Talon Space Marine Chapter ก็เป็นหนึ่งในผู้กวาดล้างผู้ทรยศ ซึ่งในสงครามครั้งนี้ฝั่งภักดีมีแต่ตัวเป้งๆครับ มี Red Talon มี Flesh Eater Space Marine Chapter มี Channel Guard Space Marine Chapter สอง chapter นี้แตกมาจาก Blood Angel Space Marine Legion ของ Primarch สุดหล่อ Sanguinius นะครับ แล้วก็มี Death Eagle Space Marine Chapter ที่แตกมาจาก Raven Guard Space Marine Legion แล้วก็ Carcharodon Space Marine Chapter อันนี้ไม่รู้แตกมาจาก Legion อะไรนะครับ สงครามห้าลุมสิบเอ็ด กินเวลา หนึ่งร้อย ปี และในปีที่ แปดร้อยหก ในสหัสวรรษที่ สามสิบสาม สงครามก็จบลง ฝั่งจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ชนะ และ Space Marine ผู้ทรยศทั้ง สิบเอ็ด chapter ก็ถูกกวาดล้างจนสูญพันธุ์ทั้งหมด ต่อมาปีที่ หกร้อยสิบเจ็ด ในสหัสวรรษที่ สี่สิบ ก็ได้มีเผ่าซีนอสปริศนาบุกเข้าโจมตีจักรวรรดิมนุษย์ เป็นเผ่าซีนอสที่เรียกตัวเองว่าดาเชีย พวกนี้เป็นเผ่าที่อายุน้อยทำนองเดียวกันกับ Last Boss เลยครับ แต่น่าจะกากกว่า เพราะพวกมันโดน Red Talon Space Marine Chapter แค่ chapter เดียวกระทืบก็สูญพันธุ์ทั้งหมด ปัจจุบัน Red Talon Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่ขึ้นชื่อเรื่องการกระทืบผู้ทรยศ ไม่ว่าพวกทรยศจะอยู่ที่ไหนพวกเขาจะค้นหาและทำลาย เพื่อแก้แค้นให้กับ Primarch ที่ตายไป ซึ่งแต่ละภารกิจที่ High Lord of Terra มอบให้ก็ดูเหมือนจะรู้ใจ เพราะส่วนใหญ่มีแต่ภารกิจกระทืบ Space Marine นอกรีตทั้งนั้น Knight World มันก็คือดาวที่มีตระกูลนักขับหุ่น Knight ร่วมกับนักบวช cyberpunk Mechanicus ปกครองอยู่นั่นแหละครับ จากกลสงครามขนาดใหญ่ของเผ่ามนุษย์นอกจากรถถังยานอวกาศก็จะเป็นไททันหุ่นบังคับมือขนาดใหญ่ และ Knight หุ่นบังคับมือขนาดเล็ก ขนาดเล็กนี่คือขั้นต่ำเก้าเมตรนะครับว่ากันว่าหุ่น Imperial Knight ของเผ่ามนุษย์มีความทรงพลังถึงขนาดเตะรถถังทีเดียวขาดครึ่ง อีกทั้งยังมีความแข็งแกร่ง ข้อต่อที่ควรจะเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดก็ยังทำมาจากอะดาเมนเทียม ซึ่งนักขับหุ่นก็จะสืบทอดกันทางสายเลือด เชื่อมต่อกับตัวหุ่นรับความทรงจำของนักขับหุ่นรุ่นก่อนๆได้เหมือนไททัน แต่ไม่เรียก Princeps ครับ นักขับหุ่น Imperial Knight จะถูกเรียกว่า Knight ซึ่งผู้ที่จะได้สิทธิ์การขึ้นบังคับหุ่น นอกจากจะต้องมีสายเลือดเป็นตระกูลนักขับหุ่นแล้วก็ต้องผ่านพิธีกรรมที่เรียกว่า Ritual of Becoming โดยผู้เข้าทดสอบจะถูกพาเข้าไปในห้องที่เรียกว่า Chamber of Echo และนั่งบนบัลลังก์ที่ชื่อว่า Throne of Mechanicum ซึ่งถ้าพิธีกรรมอันนี้สำเร็จก็เท่ากับว่าผ่านการทดสอบ มันมีดาวประเภท Knight World อยู่ดวงหนึ่งครับ อยู่ใน Segment Obscurus เป็นดาวที่ชื่อว่าฟาบิสคาลิเวนที่ไม่รู้อีท่าไหนเขาว่ากันว่าดาวดวงนี้มีบุญคุณกับ Iron Hand Space Marine Legion ของแขนกลคนตอกดาบ Primarch เฟอร์รัสมนัสและเพื่อทดแทนบุญคุณ Iron Hand Space Marine Legion ก็ต้องส่งสมาชิกของตัวเองมาคุ้มครอง อันนี้คือยุคก่อน Horus Heresy นะครับ ซึ่งหวยก็ตกไปที่ Space Marine นอกคอกโมลกูล อันเดียวกันกับตอน Red Talon นั่นแหละครับ แต่คนละกลุ่ม และด้วยความที่ต้องประจำการอยู่ที่ดาวฟาบิสคาลิเวนเท่านั้น มันก็เลยทำให้ Space Marine นอกคอกพวกนี้ไม่ได้เข้าร่วมสมรภูมิระบบดาวอิสวานในสงคราม Horus Heresy เรียกได้ว่าจนสงครามจบ Space Marine นอกคอกพวกนี้ก็ยังอยู่ครบ และเมื่อถึงช่วง Second Founding ยุคก่อตั้งครั้งที่ สอง ตาม Codex ของ Primarch โรโบเต้กาลิมานแห่งอัลตรามารีน Space Marine นอกคอกพวกนี้ก็เลยได้สถาปนาเป็นหนึ่งใน chapter ที่สืบทอดมาจาก Iron Hand Space Marine Legion ภายใต้ชื่อ Brazen Co Brazen Co Space Marine Chapter จะสวมชุดเกราะ Power Armor สีน้ำเงินแดง จะอธิบายยังไงดีวะ คือท่อนบนจากเอวถึงหัวนี่สีแดงอยู่ข้างขวา หมายถึงขวา Space Marine นะครับ แต่ส่วนล่างจากหำไปตีนเนี่ยสีแดงอยู่ทางซ้าย ส่วนตราอากิล่าหรือ Imperialist ที่อยู่ตรงหน้าอกก็จะเป็นสีทอง และตราประจำ chapter ก็จะคล้ายกับ Red Talon คือเป็นรูปมือปีศาจสีแดงคว่ำเหมือนกัน แต่พื้นคนละสี ซึ่งของ Brazen Co พื้นจะเป็นสีน้ำเงิน และพวกทหารผ่านศึกยศ Veteran Marine จะสวมหมวกเกราะสีขาว Brazen Co Space Marine Chapter มีดาว homeworld ที่ชื่อว่าดาวทารัสที่ สี่ ไม่รู้ว่าเป็นดาวประเภทไหนนะครับ แต่อยู่ใน Segment Obscurus นี่แหละ ย้อนกลับไปสมัยก่อนที่ War Master Horus จะกบฏ มันมีดาว Forge World อยู่ดวงหนึ่งครับ อยู่ใน Segment Ultima เป็นดาวที่ชื่อว่าซารุม ดาวดวงนี้เป็นดาวใต้การปกครองของนักบวช Cyberpunk แมคคานิคัส ร่วมกับสถาบันหุ่นบังคับมือเลจิโอออเด็ก ปีไหนไม่รู้นะครับ แต่อยู่ในสหัสวรรษที่ สามสิบ กลุ่มกบฏ Abhuman ที่เรียกตัวเองว่า Brotherhood of Ruin ก็ได้บุกโจมตีดาวซารุม เพื่อแย่งชิงเทคโนโลยีของดาวดวงนี้ไปใช้งาน และจักรวรรดิมนุษย์ก็จัด World Eater Space Marine Legion นำโดยทรชนคนคิดบวก Primarch อันกอนมาจัดการ Primarch อันกอนและพรรคพวกมาถึงก็สั่งให้ Space Marine นั่ง drop pod พร้อมกับเอายานพิฆาตไล่ยิงกองยานของพวก Abhuman ตอน World Eater มานี่คือมาตอนกลางคืนนะครับและเช้าวันต่อมา Primarch อันกอนก็ลงมาด้วยตัวเอง พร้อมกับนำกองทัพหุ่นบังคับมือไททันจากสถาบันออเด็กที่ประจำการอยู่ในดาวดวงนี้ออกมาสู้ด้วย และในที่สุดกบฏ Abhuman Brotherhood of Ruin ก็สูญพันธุ์ซึ่งผลจากสงครามครั้งนี้ก็ทำให้ Forge World ซารุมจับมือกับ World Eater Space Marine Legion เป็นพันธมิตรเบอร์หนึ่งของกันและกัน และพอ Primarch อันกอนและพรรคพวกพากันทรยศตาม War Master ฮอลัสดาวซารุมที่เป็นพันธมิตรก็ทรยศตามทำให้จากดาว Forge World ก็เปลี่ยนเป็นดาว Hell-Forge ในที่สุด Hell-Forge มันก็คืออดีตดาว Forge World ที่เข้ากับฝ่ายทรยศนั่นแหละครับ ดาวประเภทนี้ปกครองโดยนักบวช cyberpunk นอกรีตดาร์กแมคคอนิคัสและพอสงคราม Horus Heresy จบลง ดาว Hell-Forge ซารุมก็ได้หายไปจากแผนที่อย่างปริศนา ต่อมาปีที่ สี่ร้อยสิบหก ในสหัสวรรษที่ สามสิบเจ็ด Inquisitor จากองค์กรนักสืบพันธุ์ปีศาจออโดเมเลียสที่ชื่อว่าลอร์ดเอนโทนิอัสคอยก็ได้ค้นพบตำแหน่งล่าสุดของ Hell-Forge ซารุมและแผนของเขาก็คือ Exterminatus ดาวอัปรีดวงนี้เพื่อตัดกองกำลังฝ่ายเทพนอกรีตนั่นเองครับ Inquisitor Lord Antonius สั่งระดมพลทหารมนุษย์ธรรมดา Imperial Guard กองยาน Battle Fleet จาก Imperial Navy ทหารหัวกะทิจาก Tempestus Scion รวมถึง Space Marine สาม Chapter ประกอบไปด้วย Son of Revenge Space Marine Chapter Son of Revenge นี่ไม่มีรูปแล้วก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่าแตกมาจาก Legion ไหน แล้วก็มี Celestial Guard Space Marine Chapter อันนี้ก็ไม่รู้แตกมาจาก Legion ไหนเหมือนกันครับและ สาม Basen Corps Space Marine Chapter แต่ไอ้พวกที่ผมไล่ชื่อมาทั้งหมด ลงไปตะลุยดาว Hell-Forge ซารุมแค่ สิบเจ็ด ชั่วโมงแรกไอ้ Son of Revenge Space Marine Chapter ก็ถูกสังหารทั้งหมดจนสูญพันธุ์ส่วน Celestial Guard กับ Basen Corps ก็ต้องวิ่งตีนแตกหนีตายออกมา และพวกทหารมนุษย์ธรรมดานี่ไม่ต้องพูดถึงครับสูญเสียอย่างมหาศาลสรุปสงครามในสมรภูมิ Forge World ซาลุมจักรวรรดิมนุษย์แพ้อย่างหมดรูป แต่ความซวยของ Basen Corps Space Marine Chapter ยังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะช่วงปลายสหัสวรรษที่ สี่สิบ ดาวทารัสที่ สี่ ดาว homeworld ของพวกเขา ก็ถูกฝูง demon จากฝั่ง Chaos บุกโจมตี ส่งผลให้ดาวทั้งดาวย่อยยับ และเหล่า Basen Corps Space Marine ในดาวทารัสที่ สี่ ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมา จนสุดท้ายก็ต้องอาศัยอยู่ในยานกลายเป็น Space Marine วณิพกพเนจรในที่สุด และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ว่ากองกำลังฝั่ง Chaos จะไปก่อเรื่องอยู่ที่ไหน Basen Corps Space Marine Chapter ก็จะอยู่ที่นั่นเพื่อแก้แค้น ให้กับดาวบ้านเกิดที่แตกไป ไล่ไปตั้งแต่ตีกับ Iron Warrior Chaos Space Marine ของ Demon Primarch หัวท่อพาตูลโบช่วงปีที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ต่อมาปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ก็เข้าร่วมสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ตอนแรก Basen Corps Space Marine Chapter กะจะลงไปพีชีพในสมรภูมิดาวเคเดียเลยครับ แต่ไปไม่ทันไปถึงดาวเคเดียแม่งแตกไปแล้ว Basen Corps Space Marine Chapter ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปกระทืบพวก Chaos ตามดาวบริเวณใกล้เคียงแทน ด้วยความที่ Space Marine Chapter นี้สืบทอดมาจาก Iron Hand Space Marine Legion มันก็ทำให้วัฒนธรรมหลายอย่างของ Iron Hand สืบทอดมายัง Basen Corps หนึ่งในนั้นคือความเชื่อเรื่องการดัดแปลงร่างกายเป็นไซบอร์กเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง Space Marine พวกนี้มีความเชื่อว่าแม้แต่ร่างกายของ Astartes ที่จักรพรรดิ Emperor of Mankind มอบให้ก็ยังอ่อนแอเปราะบางไม่ว่าจะด้วยความแก่ชราหรือโรคภัยไข้เจ็บ และเพื่อจะหลีกหนีสภาวะเหล่านี้การเปลี่ยนร่างกายเป็นจักรกลคือคำตอบที่ดีที่สุด มันถึงขั้นที่ว่าพวก Space Marine ที่เข้ามาใหม่ต้องรับการผูกถ่ายอวัยวะจักรกลแบบทันทีเลยครับ รอบแรกอาจจะแค่ตาซิ่งเฉยๆ แล้วก็ต้องติดตั้งเพิ่มไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดไปตลอดชีวิต